มาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน เว้าแฮงบ่ได้ คนสิมาแย่งเห็ดพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในป่าเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเราสิได้เห็ดอิหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แบบเปิดคลิปแบบเงียบๆ ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกัน พี่น้องเฮามาพ้อขิง
ขิงป่า
ขิงป่าครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง
เอาถือ ฝากถือนี่เด้อ เดี๋ยวเอาเห็ดอันดอกน้อยๆไปโอ้
มันสิแทงตากัน
บ่เอาดอกดอกน้อยๆก็ทิ่มล่ะ
เอาโหลดเอามา โอ้ย มาขุดเห็ด เอ้ย มาขุดอันขิงป่านำกันพี่น้อง พ้อขิงป่าเดี๋ยวเอาไปปลูก ปลูกอยู่บ้านมันจะติดบ่ฮะ
เขียนจะ
โอ้ยทุลักทุเลสิน
เสียมเขาบ่
อาจจะได้ยินเสียงเซาในเด้อพี่น้อง เพราะว่า ย่างบุป่า หลายบ่
เฮ็ดหยังดอก ตอนนี้ ต้นใหญ่ๆแฮง
โอ้ย
มันสิบ่มีขี้ดินอันเกกุบ่
ใส่
นี่เอา
นี่ครับพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เนี่ยขิงป่านะทุกคน ป้องกันโรคโควิด
พันนะ
ข้อออกบ่ได้บ่
เอา ที่ได้จ้ะ
อุ้ย มีถุงบ่วะ
หัวน้อยหน่อย
นี่ครับพี่น้อง
คือกระซ่า
ขิงหรือกระชาย
หัวมันคือกระซ่านี่
ผู้ใดหูคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง
แต่ใบมันคือหอมคือขิง
เว้าแฮงบ่ได้ เพราะว่า อยู่กลางป่าคนหลายหลายพี่น้อง มื้อนี้คนหลายแฮง มีถุงใส่บ่
ถุงถุงบ่มีว่าเพิ่น
มันสิเหี่ยใส่ เดี๋ยวเอาวางไว้กันข้าวนึง เดี๋ยวจะถ่ายเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ พ่วมแต่ได้เด้อครับ พ่วมแต่สิได้หน่อยนึง
หัวมันคือกระซ่า
มีเห็ดอีหยังแหน่ก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง นี่ เห็ดงามแหน่บ่งามแหน่ก็เก็บเอาเบิดเด้อพี่น้อง เอาสู่เห็ด เอาใส่แล้วบ่นี่
ใช่แล้วเอาเสียมจ้ะ
มันจะบ่อันนี้บ่
ล้างมันไปล้างคือเก่าน่ะ เอานี่เสียม เสียมมีด
เอามีด ปะพี่น้องเฮาย่างไปต่อบัดนี้ครับ
มาเพื่อน
นี่พี่น้องเฮามาพ้อเห็ดแล้ว เห็ดหยังก่อ
เห็ดเผิ่งซาด
เห็ดเผิ่งซาดพี่น้อง อ่ะเก็บเอา
ดอกตูมงามงาม
โอ้ย
นี
ทุกค่ น
ดอกงาม
อ้าว
อ้าวได้
ดอกงามบ่พี่น้อง
หาเบิ่งดอกไม้
นี่ ไปเดินต่อเฮาบัดนี้ ป้าพี่น้องจะพาเมื่อแล้ว
อืม
นี่มาเบิ่งผลงานของพวกเฮา
ผลงานของมึง
นี่
บักผีพวน
เก็บเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮาบ่เอาหลาย
มีแต่หญ้าเฮ็ดอยู่ไส
<laughs> เฮาบ่เอาหลายเก็บเอาซ้ำนี่ อันนี้บอกพี่พวนบอกพี่พวนดิบ
เอาไปบ่ม
เก็บไปฝาก ไปไปเบิ่งของอัน
ใส่เบิ่งสาวจอยสาวว่าดีดีๆมาเบิ่งแหน่
ของเตี้ย
ดอกมันก็มีนะ
อุ้ยหนา
กันยังเขาไปเบิ่ง
ใครบ่เคยเห็นดอก
มันตื่น
ให้
นี้ตัว
กล่องม่วนดีล่ะ
เพิ่นเบิ่ง
เบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่
ของเตี้ยได้หลายบ่
เอ้า ก็มีแต่เห็ดเฒ่า
เห็นมาทางของเตี้ยแน่
พูด
อุ้ยมีแต่เห็ดอัน
ตื่นกล่องดีจังวะมันบอน
เห็ดอีหยังอะเขาเอิ้น
ถ่ายแนวนอนเด้อไปของเตี้ยเตี้ยบ่
เอาปิดคลิป เอ้า
เอาให้มันเบิด
ไม่เอาเบิด
ไปเดิน
มีหมอแวดพร้อมพี่น้อง
แต่เด็ก
ปลาเดี๋ยวจะพาเมื่อล่ะพี่น้อง
เออไป
เมื่อไรต้องบีบมันเสียงหย่อนจะปิดคลิป
อ้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเฮ็ดอีหยังฝากพี่น้องกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไปอาจจะไปเอาหน่อไม้ต่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ถ่ายบ่เพราะว่าคาดว่าน้ำสิหลายอาจจะบ่หมุนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศที่ล่ะข้างหลัง กำลังจะเช้าพี่น้อง แดดกำลังออกลมกำลังเย็น ปะโอเคเดี๋ยวเสได็จลาพี่น้องไปก่อนโชคดีมิใช่ปลอดภัยจากโรคโควิดเบิดสุขุสุขคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปกำลังสิย่างเมื่อรถพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศ ฮอดรถแล้วเด้อพี่น้อง อีนี่ก็บ่หูซ้ายหูขวา
โอ้บอกให้ไปทางซ้ายมันก็ตก
บ่
ถอนบักไงเด้อตัวนั้น
อืม เอา
มาเซอร์ไพรส์ฉันนะ อีหลีลืมปิดไฟ
เอา
ให้ไผถ่วงเลยไปต้องการอะไรงานพี่น้องเข้าไป
ลืม ลืมปิดไฟรถพี่น้อง นี่เบิ่งเอาเด้อทะเบียนนี่ อาจจะหมานกัน ป้ากลับบ้านมานี่